ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สุวรรณภูมิกันแล้วนะ
อืม
วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางในวันนี้เรามาที่สุวรรณภูมิเพราะว่าวันนี้เรามี
อืมนัดรีวิว
นัดรีวิวร้านอาหารร้านหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยอะเวลาที่เราเดินทางใช่ป่ะเราก็มักจะหิ้วท้องจากที่บ้านมาเพราะว่าตอนเช้าเราออกกันแต่เช้าเราจะไม่มีเวลามารับประทานอาหารเรียดเราก็ต้องจัดเตรียมของอย่างลุกลี้ลุกลน
อ่า อืม เพราะว่าเราเลือกไฟล์เช้าสุดไงทุกครั้งเลย
ใช่ทุกครั้ง
เราก็เลยต้องหิ้วท้องเปล่าๆของเรา
เราก็เลยจะมารับประทานอาหารกัน
ท้องว่างๆกลมๆ
ท้องกลมด้วยท้องม้าปกติเวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหมเราก็จะต้องมารับประทานอาหารกันที่นี่ทีนี้เราก็มีร้านในใจแล้วที่เราเลือกไว้เดี๋ยวเรามุ่งไปสู่ร้านนั้นกันเลยธีมของรีวิววันนี้เป็นการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เตรียมเสื้อผ้ามาแล้วนะคะ
ในนี้มีเสื้อผ้า
ชุดเดียว
มีชุดแค่ชุดเดียว
ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ
และนี่เป็นพวกเครื่องสำอาง
อันนี้เป็นกล้อง เราเป็นนักถ่ายรูปเราก็ต้องบอกมันเป็นกล้องเข้าใจไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
อ๋ออ๋อ นี่วันนี้เรามีน้ามาเดินทางด้วย
อ่ะอันนี้เป็นกระตะไฟบายเจ็ดสิบห้า
ใบสุดท้ายในโลกนี้
ที่
ใบสุดท้ายในโลกแล้ว
ใครอยากจะได้ก็ไม่มีแล้วนะเข้าใจไหม
ใบสุดท้ายในสากลโลกไปงั้นเราไปดีกว่า
แฟนๆอ่ะเขาบ่นบอกว่าน้าเล็กก็ไม่เคยออกเดินทางด้วยเลยอย่างนี้
เนี่ยแล้วให้ฉันลากกระเป๋าจริงๆใช่ไหมเนี่ยหนักมาก
ทำไม
คิดถูกแล้วเนี่ยที่ซื้อกระเป๋าใบนี้
มาไม่ต้องแบกนะ
เพราะว่า อายุก็มากแล้ว แล้วก็ต้องอุปกรณ์เยอะ
พอพออายุมากกว่านี้ก็ก็จะไม่ถืออะไรละ จ้างจ้างเด็กถือกระเป๋า
โหยจ้างเด็กก็มียังแก่แล้วมีคนคบอีกเหรอ เราอะชอบสนามบินมากเลยเราชอบบรรยากาศของการเดินทาง
เฮ้ยอยากดูดบุหรี่อ่ะเดี๋ยวเฉียงอยากดูดบุหรี่
อืม
งั้นคุณเล็กดูดบุหรี่ไปนะฉันจะไปกินข้าว
หมดยุคแล้วมีแต่คนแก่ๆดูดบุหรี่เว้ย
เออ
พ่อกูยังเลิกเลย
เห็นไหมนะ
มาพ่อเลิกแล้ว
อืม
พ่อเลิกดูดบุหรี่แล้ว
พ่อเลิกเพราะว่าแมวมันไม่สบายไง
แมวไม่สบาย
พ่อก็เลยเลิกให้แมว
คือลูกไม่สบายเนี่ยไม่มีผล
เออนั่นน่ะดิ
จริงเหรอ
คือลูกเนี่ยเป็นหอบหืดเนี่ยไม่ไม่สนใจ
ใช่
จริงเหรอ
พอแมวไม่สบายนี่เลิกดูดเลยเชื่อป่ะ
โอ้โห
ไปเราไปทางลิฟต์กันเพราะว่าชั้นห้าที่จอดเต็ม ครูอย่าให้ลิฟต์หนีบไอนะ
มาเลยมาเลย เราต้องไป terminal ใช่ไหม
ไปแล้วแล้วเออทำไมลงอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะคะ
ครูช่วยกดอย่าให้มันหนีบฉัน
อะไรนะคะคุณเหน่งเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนะชั้นสามใช่ไหมคะ ชั้นสามกับ S เอ้ยชั้นเดียวกับ เอส แอนด์ พี
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปลงข้างในแล้วกัน
อ๋อ
เหมือนกับเขาเหมือนกับเขาทำใหม่เลยอ่ะ มันทางเดินตรงเนี้ยมันติดแอร์แล้วลักษณะนี้นี่ดูเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ เราอยากไปญี่ปุ่น อีกอ่ะ
อยากไปญี่ปุ่นอีกใช่
อยากออกเดินทางอ่ะไม่อยากทำงานแล้วอ่ะ
นายควรจะมีช่วงเก็บตังค์บ้างอะไรบ้างนะ
ฉันต้องการจะออกเดินทางอะนะ
อืมแต่ว่าถ้าไปญี่ปุ่นคราวนี้ต้องสนุกแน่เลยเพราะว่าจะพาไปอีกที่หนึ่งด้วย
ที่ไหนอ่ะ
จะพาออกนอกโตเกียวเลยคราวนี้
เหรอไปไปกิน
อืม
Maisen ที่ญี่ปุ่นเลยดีกว่า
<laughs> ไปกินถึงญี่ปุ่นเลยฮะ
ใช่เราก็ต้องไปชิม original เลย
ดูว่ามันต่างกับที่เมืองไทยตรงไหน
ที่เขาบอกว่ามันเป็นสูตรของคุณแม่ ของคุณแม่
อ๋อ
TONKATSU MAiSEN สูตรคุณแม่
อืม
เราไม่รู้จะได้เจอคุณแม่หรือเปล่าแต่เราก็อยากลองนะถ้าเราได้มีโอกาสไปอะนะแต่ว่าเราต้องไปเกาหลีก่อนใช่ไหม
แม่ นะ ใช่
จริงป่ะเนี่ย
ก็คือถ้าเกิดว่าพี่เคสอะถ้าพี่เคสเขาแบบนัดได้เราก็จะรู้ว่าเราจะได้ไปเมื่อไหร่ไม่รู้จะได้ไปก่อนเกาหลีหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ก่อนอะไปเกาหลีก่อน
พี่เค ส ไปไหนก็ได้ออกนอกประเทศอะอยากไป
ต้องการออกนอกประเทศ
ต้องออกนอกประเทศ
เดี๋ยวฉันพาออกนอกประเทศไปตรงปอยเป็ดนะ
ไม่เอาฉันไม่มีเงินไปการพนันหรอกนะ
ตอนนี้เรากำลังเข้าประตูผู้โดยสารขาเข้าและขาออกเอ๊ะ
ขาอะไรก็ไม่รู้
จะขาอะไรดีเนี่ย
แต่ที่เนี้ยที่เนี้ยมันเป็นที่ที่เราคุ้นเคยมากถ้าเราขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นขาออก
อ๋อเหรอ
ถ้าเรา
ชั้นสาม
ลงไปข้างล่างก็จะเป็นขาเข้าอันนี้ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามอยู่แล้วนั่นไง
อ๋อ
Maisen นั่นไงไมเซน
เออถึงแล้ว
ถึงแล้วเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันก่อนจะออกเดินทางนะคะ ทางนู้นทางนู้น ถึงแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปแล้วบอกทางร้านก่อนว่ามาถ่ายรูป
เป็นเหมือนเดิม
เนี่ยเดี๋ยว คล้ายๆเดิมเออค่ะนัดกับคุณเหน่งไว้อะค่ะมาถ่ายรูปอะค่ะ
ตอนนี้มาถึงแล้วเข้าไปนั่งเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันว่ามันจะเป็นยังไง
ที่นี่มีทางออก
ทำไมทุกคนถึงมองเราทำไมทุกคนถึงมองเราเราคงดูเหมือนดารามากเลยใช่ไหมแบบอ้ำพัชราภานี่ก็คิดไปเอง
เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
เรามาอยู่ที่ร้าน Maisen สาขาสุวรรณภูมิคือเวลาที่เราไปเที่ยวอะปกติคลิปที่ไอเลิฟไปเที่ยวเราก็ต้องมาฝากท้องมื้อเช้าหรือมื้อก่อนขึ้นเครื่องไว้ที่ร้านในสักร้านหนึ่งในสุวรรณภูมิแล้วแต่ว่าร้านเรามีเวลาช่วงไหนถูกไหมทีนี้เราก็อยากจะมาแนะนำร้านก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าฝากท้องก่อนขึ้นเครื่องคือจะบอกว่าความพิเศษของ Maisen ที่สาขาสุวรรณภูมิเนี่ยก็คือว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็คือมาถึงตอนตีสาม
อืม
ก็จะมีอาหารให้เรากินก็แล้วแต่ไงบางทีมันแล้วแต่ flight นะบินรอบดึกมาก <laughs> Maisen สาขาสุวรรณภูมิที่เป็นสาขาที่สี่แล้วนะเป็นสาขาที่เขาแบบอ่ะก็เปิดมาตอบรับกระแสประชาคมอาเซียน
เอ อี ซี
และที่เขาเปิดสาขาใหม่เขาก็จะมีเมนูเด็ดเสมอคือจริงๆสาขาที่สามก็มีที่พารากอนที่เป็นสุกี้
อืม คุโรบุตะไข่ออนเซ็นซุกิยากิ
เมนูนี้เป็นเมนูที่เขาเป็น signature ตอนที่เขาเปิดที่สาขาพารากอนทีนี้ที่นี่เนี่ยเราเขาก็มีเมนู
อ่า อ๋อ
signature ที่อยากจะแนะนำเหมือนกัน
ตอนแรกอ่ะเขาจะบอกว่าจะให้เราไปรีวิวที่พารากอนเขาบอกว่าเขาชื่อ I Love to Go ก็เลยได้มาที่สุวรรณภูมิแทน
อย่างที่เราบอกว่าที่มันเป็นชุดซุกี้ของสาขาพารากอนมันเป็นยังไงก็ต้องไปลองดูเท่าที่พี่อ่านที่เขาเขียนมาให้เราอ่านเนี่ยนะคือพี่รู้สึกว่าพี่อยากลองกินมากอ่ะ
อืม เหรอมันบรรยายซะน่ากินเลยใช่ไหม
บรรยายซะน่ากินน่ะก็คือว่าชุดของซุกี้เนี่ยเขาจะมีคุโรบุตะไข่ออนเซนซุกี้คุโรบุตะทงคัตสึสันใน ผักดองสูตรพิเศษข้าวและกะหล่ำปีที่เติมได้ไม่อั้นอันนี้คือพออ่านแล้วก็รู้สึกว่าฉันอยากเจอทองสักครั้งหนึ่งกลับมาที่นี่ดีกว่าชุดของเราที่นี่ที่สุวรรณภูมิเขาก็เตรียมไว้ให้เราหลากหลายเมนูมากเดี๋ยวเราจะเริ่มที่อันนี้ก่อน
คุโรบุตะออนทามะสุกิยากิเซต
อ่าเป็นชุดสุกี้คุโรบุตะไข่ออนเซนเป็นเมนูสุดฮิตจาก Maisen อาโอยาม่า
คืออาโอยาม่าเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่ง
ใช่แล้วเขาเนี่ยจะฮิตทานสุกี้กันในช่วงปีใหม่
อ๋อเหรอ
หรือเป็นการเฉลิมฉลองหรือกินในอากาศเย็นอันนี้ในชุดนะจะมีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นสุกี้ที่อยู่ในกระทะร้อนเป็นไข่แดงเยิ้มๆถ้าเราเจาะลงไปนะก็มีเครื่องเคียงมีผักดอง
อืม นะ ซุปมิโซะไอ้นี่มันเป็นเส้นเออเขาเรียกว่าเส้นบุกป่ะพี่เอา
เหมือนมากเลยเนอะอันนี้มัน
เออ
แต่พี่ว่ามันเป็น
มันดูมันใสๆนะอันนี้คืออะไรอ่ะกะหล่ำเอ้ยไม่ใช่ต้นหอมเออเออ
ต้นหอมนะที่มันทำให้น้ำแกงหอมๆหวานๆเอ้
อ่ะ
ย
ตักไปเลย
มันดู
ไม่ทานเต้าหู้เหรอ
นิดนึงก็ได้อะ
เขามีเต้าหู้ด้วยเล่าเรื่องหมูคุโรบุตะเนื้อของหมูคุโรบุตะเนี่ยจะสีชมพูเข้มมากแล้วก็จะมีมันแทรกอยู่เยอะกว่าหมูปกติมันก็ทำให้เนื้อนุ่มอร่อย
ว่า เนื้อนุ่มอร่อยจริงๆนะ
เหรอ
หมูหมูมีรสชาติอ่ะบอกว่ามันเป็นหมูสันท้องมีความรู้สึกว่ามันหอมหอมกลมกล่อมมากอ่ะพูดถึงนะถึงมันจะมีมันบ้างเนี่ยแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบหมูมันเยอะเยอะเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันมันหอมนุ่มรสชาติเนี่ยปกติอ่ะเคยทานซุกี้ที่มันเค็มไปหน่อยแต่ของที่นี่มันไม่เค็มอ่ะมันกำลังดีมากเลยนะเขาจะมีผักกาดขาวผักมิซูน่าเห็ดเข็มทองหอมญี่ปุ่นเต้าหู้คินุไข่ออนเซนหมูคุโรบุตะส่วนท้องทานแนะนำให้ทานคำรวมๆอร่อยดีอ่ะคราวนี้เรามาถึงชุดสุดพิเศษแนะนำของ
อ่ะ อืม อ่ะ
Maisen สุวรรณภูมิชุดนี้จะเป็นชุด Maisen Perfect Combination Set มีอะไรบ้างก็จะมีคัตสึสันในสอดไส้ชีสหรือไส้กุ้งแต่อันนี้เป็นไส้กุ้งจะมีไข่ดาวที่สุกกำลังดีกำลังเป็นไข่เยิ้มกันเลยทีเดียวเป็น pocket pocket sandwich แล้วก็อย่างหนึ่งในชุดนี้ก็คือว่าสลัดสลัดเต้าหู้เต้าหู้คินุคินุต้องสองครั้งนะคินุคินุมันเป็นชุดที่เขาเซตขึ้นมาเป็นชุดที่ได้รับความนิยมเหมือนกันคือมันเป็นยังไงคืออันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแซนด์วิชใช่ไหมอย่างที่เราเคยชิมกันแล้วเราเคยชิมกันหรือยังเคยแล้วนะที่มันจะแบบทานได้อย่างรวดเร็วและอร่อยแล้วเขาก็เสิร์ฟพร้อมกับสลัด
อืม เออ อืม เคยแล้ว เนี่ยแล้วก็มีน้ำแอปเปิลอ๋อ
ทำให้เกิดความรู้สึกทั้งอร่อยและสุขภาพนะคะเป็นชุดเพื่อสุขภาพ
เห็นเขาบอกว่ามันจะไม่แบบว่าเยอะมากไง
อ่ามันจะเหมาะ
ผู้หญิงมาถึงก็สั่งได้กินอิ่มกำลังดี
ใช่จริงๆ nature ผู้หญิงเนี่ยชอบกินหลายๆอย่างอย่างละนิดๆหน่อยๆ
ต้องการจะเลือก
ต้องการเลือกเป็นพวกเยอะงั้นเดี๋ยวเราก็ชิมกันเลยนะอันนี้ไม่ทานสุดท้ายใช่ไหมเป็น
ใช่เป็นขนม
ขนมโอเค งั้นเราราดน้ำสลัดก่อนนะ
ครับ ผมว่าจะใส่ได้นะครับ
ในสลัดเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยดูเหมือนกระเจี๊ยบเลยในเนี้ยจะมีผักไฮโดแล้วก็มีข้าวโพดอ่อนมีกระเจี๊ยบมีเต้าหู้
ใช่แหละ
อืมต้องเป็นน้ำสลัดสูตรพิเศษของเขาแน่ๆเลยเพราะว่าพี่ไม่เคยชิมน้ำสลัดรสชาติแบบนี้ที่ไหนเลยนะ
น้ำสลัดเขาเค็มแล้วก็มีกลิ่นหอมสลัด
นี่เรามาชิมมินี่บ้างตัวแซนด์วิชที่ขึ้นชื่อลือชานะคะ
เอานั้นที่น้ารีวิวไปแล้วใช่ไหม
ใช่เราจะทำยังไงดีเราจะหยิบมันขึ้นมากัดง่ำเลยเราจะหั่นดี พี่จำได้ว่าที่ครั้งที่แล้วที่ทานพี่ก็ชอบแซนด์วิชสไตล์นี้มากเลยนะอร่อยดีอะอ่ะ
ยอมแบ่ง
คำเดียวนะ อร่อยนะพูดถึงนะอร่อยจริงๆนะเราไม่ได้พูดเล่นนะ
เป็นชอบแบบเนื้อกุ้งมันจะแบบกรอบๆหยุ่นๆอันนี้ไม่รู้เขาใส่ชีสหรือเปล่าหรือมันเป็นน้ำสลัดอะไรสักอย่าง
พี่ว่ามันเป็นน้ำสลัดนะเนาะแล้วพี่มีความรู้สึกว่าไส้มันเหมือนเราเคยกินขนมจีบกุ้งใช่ไหมมันคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ
อืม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 ใช่เหมือน
เนอะ แล้วก็ทานกับแบบกับไข่กับแป้งมันก็เลยเป็นแซนด์วิชที่เป็นอีกรสชาติ
แล้วมันจะไม่ใช่แบบมีแบบความเค็มอย่างเดียวไงมันมีน้ำสลัดมาช่วยแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
อืม
อร่อยเป็นก็ชอบง่ายๆเร็วๆนะเหมาะกับคนไม่มีเวลา
สมแล้วที่เป็น signature โอเคคราวนี้เราก็มาถึงอีกชุดหนึ่งเป็นชุดข้าวหน้า
ชุดคุโรบุตะข้าวหน้าทงคัตสึ
หมูดำใช่ไหมแล้วก็เป็นสันในที่ชุบกับไข่ซึ่ง อย่าเยอะทานเลยดีกว่า หมูทานง่ายมากเลยไม่ไม่เหนียวเลยเนื้อมันนุ่มๆอ่ะแล้วก็รสชาติแบบมันก็ออกหวานๆแต่มันอร่อยอ่ะเมนูนี้อร่อยนะไม่เลยอย่าไปบอกให้ใครรู้อันเนี้ยนะไม่อร่อยเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเรากินให้นะ
มัน เขาได้ยินกันหมดแล้ว เป็นว่าหมูเนี่ยมันนุ่มมากเลยอ่ะคือบางที่เนี่ยมันจะแบบหมูมันจะแข็งหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็ติดฟัน
อันเนี้ยมันอารมณ์มันเหมือนมันเหมือนหมูสับแต่มันคือมันไม่ใช่หมูสับอ่ะ
เขาเออเหมือนเขาไม่ได้สับเนอะมันเป็นหมูชิ้นๆนั่นแหละพี่มีความรู้สึกว่าน้ำซุปในเนี้ยที่มันอยู่ที่เขามันมากับหมูแล้วเขาคงราดมานิดนึงอ่ะน้ำซุปมันอร่อยอ่ะ
อืม อืม เออ เออเออมันหวานหวานกลมกล่อมอ่ะเป็นว่า
มันทำให้แบบ เออพอทานคำรวมๆแล้วมันอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมในชุดนี้เขาก็มีแบบกะหล่ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วกะหล่ำอันนี้เติมได้อีกปะ
เราเติมหมูได้ไหม หมูก็จะหมดเลย
กินหมูหมดแล้วก็เติมหมูอีกไง
ขอเติมหมู
ร้านก็เจ๊งอะ
โอเคคราวนี้มาถึงเมนูอันนี้คือเมนูทงคัตสึอันนี้เราเคยทานแล้วตอนที่เราไปรีวิว
อืม
Maisen สาขาแรกทีนี้เขาเอามาให้เราชิมอีกทำไมเพราะว่าเขามีความพิเศษก็คือเขามีซอสใหม่เป็นซอสคุโรบุตะที่ปรุงจากแอปเปิลสด
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องชิมว่ามันต่างกันยังไงเราอะชอบมากเลยตรงที่แบบ
เกล็ดขนมปังใช่ไหมความกรอบใช่ไหม
เออ มันดูแบบมันดูกรอบอะดูดิ
เป็นคนชอบของกรอบๆเข้มๆสีเข้มๆอะไรเงี้ย
ใช่
จะเสร็จที่ก้าวหมด
พี่เขารู้สึกเป็นความพิเศษของ Maisen ที่มันดูแบบฟูขนาดนี้ดูดิ
อืม
อันนี้นะเดี๋ยวเราจะชิมกับซอสเลย
อาราดให้
นิดเดียวก่อน ซอสคุโรบุตะอันเนี้ยนะจะเป็นซอสที่ไม่มีความเปรี้ยวแหลมอ่ะ มันเหมือนมันมีความหวานแล้วก็หอมซอสอันแรกเนี่ยมันคือมันออกเปรี้ยวนิดนึงนะแต่นี่จะออกหวานนิดนึงอร่อยไหมพี่ว่าอร่อยนะ
อืม มันก็มีกลิ่นหอมๆแต่มันไม่ได้แบบว่าคือไม่ได้แบบรู้สึกแบบว่าถึงเป็นแอปเปิลอะไรแต่มันเหมือนมันจะมีแบบเนื้อเนื้ออะไรอยู่ในซอสนี้ด้วยอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่เนื้อของแอปเปิลนั่นแหละเพราะว่าเขาบอกว่าเขาใช้แอปเปิลสดเป็นส่วนผสมความเปรี้ยวก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ไม่เยอะเท่าซอสสูตรแรก
อืม อืม อืมอันต่อไป
ไปอีกเมนูดีกว่าไข่ม้วนสูตร Maisen เป็นวงม้วนๆอย่างนี้
มันดูเป็นอาหารง่ายๆนะแต่จริงๆอร่อยมาก
อืม เนี่ยหนาตึ๊บเลยนะพูดถึงอ่ะ
ชิมมั่ง ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยใช่ไหม
ว่ามันก็โอนะไม่ต้องจิ้มก็ได้นะมันหวานนิดๆนะมันไม่ได้หวานเยอะนะ
อ๋อ ตอนแรกเป็นถามเขาเขาบอกว่าจะจิ้มแบบซอสเปรี้ยวก็ได้
แต่พี่ชอบรสนี้นะเพราะว่ามันออกหวานนิดๆมันไม่ได้หวานเยอะแล้วก็ไม่ได้จืดชืดอ่ะอร่อยดีอร่อยดีเมนูเนี้ยทานง่ายๆนะ
เป็นอารมณ์แบบ mom made
มัมเมดเวลาเรารู้สึกว่าเขาใส่ใจใน detail เนอะมันก็ควรจะเป็นแบบนี้ไข่ม้วนมันก็ควรจะรสประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ใช้ได้พี่ชอบเฮ้ยพี่ชอบร้านนี้นะเราแนะนำให้เขาเปิดสาขาเยอะๆหน่อยนะเปิดที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะเราอยากกิน
เนี่ยบอกคุณนี้
หันไป
การน่ากลัวมากๆเหมือนเรื่องอะไรแบบเหมือนเรื่องในหนัง
เจอปุ๊บก็บอกนะ
ช่วยบอกให้เขาเปิดที่เซ็นทรัลพระรามเก้าหน่อยนะคะ
<laughs>
เมนูสุดท้ายเนี่ยที่เป็น signature ของวันนี้มันมีความพิเศษยังไงเมนูนี้ชื่อว่าคุโรบุตะคัตสึมาบูชิมันพิเศษยังไงก็คือจะบอกว่าเราสามารถ enjoy ได้สามรสชาติสามแบบเมนูนี้เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮิสึมาบูชิอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดไอจิเขตนางโงย่ามันคืออะไรมันคือเนื้อปลาไหลย่างซอสแต่ว่าของที่เนี่ยเขามา apply เป็นคุโรบุตะสันในแทนไม่ได้ใช้เนื้อปลาไหลมาอร่อยแบบแรกเขาบอกเป็นอร่อยแบบไม่ต้องปรุงนะคะเดี๋ยวเราจะชิมแบบไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ อืม อร่อย
พูดเบาๆ
อร่อย
<laughs>
อร่อยอันนี้มันอร่อยยังไงพี่รู้สึกว่ารสชาติซอสที่เป็นซอสสูตรแอปเปิลน่ะซอสแอปเปิลสูตรเฉพาะของเขาอะแอปเปิลสดอะ
คือใน ในเนี้ยมันจะราดซอสมาด้วยใช่ไหม
ใช่มันจะราดซอสทงคัตสึมาที่เขาใช้แอปเปิลสดทำอ่ะอ่ะเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าหมูคุโรบุตะที่เขาใช้ทำเนี่ยมันนุ่มมากอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแต่ว่าส่วนพิเศษอีกอย่างนึงก็คือการที่มันมีสาหร่าย
อืม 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 เออเนี่ยสาหร่ายให้มาเยอะใช่ไหมแล้วมันก็จะแทรกอยู่ตามข้าว
ใช่เนี่ย มันมีสาหร่ายด้วยอ่ะสมมติเราทานเข้าไปคำรวมๆอ่ะมันจะหอมคือหอมซอสแล้วแล้วก็หอมสาหร่ายด้วยทีนี้เรามาจะอร่อยแบบที่สองกันบ้างก็คือเราจะเพิ่มรสชาติด้วยเครื่องเคียงที่เขาให้มาซึ่งอันเนี้ยจะมีวาซาบิงาขาวแล้วก็หอมซอยทีนี้ถ้าสมมติว่าเราทานเราจะ
อ่า อืม
enjoy รสที่สองเนี่ยเราก็ต้องลองใส่เพิ่มเข้าไปดูโอ้ดูซิว่าการเพิ่มรสชาติด้วยเครื่องเคียงอันนี้มันจะเป็นยังไงนะ
แต่เป็นว่าถ้ามันมีวาซาบิมันต้องอร่อยมากแน่เลย
อืมพี่รู้สึกว่าสำหรับสำหรับจริตของดิฉันเนี่ยนะคะดิฉันชอบที่จะปรุงพวกวาซาบิงาแล้วก็ต้นหอมเข้าไปด้วยเพราะว่ามันทำให้แบบมันได้กลิ่นวาซาบิด้วยอ่ะแล้วมันก็มีความหอมหอมของงาด้วยรูปแบบที่พี่ชอบนะแต่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะชอบอะไรเราอะชิมตกไปอย่างนึงคือเราลืมชิมไข่พี่ก็เลยจะทานหมูอีกสักชิ้นหนึ่งนะ
อืม ไม่ <laughs> repeat repeat หมู
ไข่ออนเซ็นลงไปในข้าวแล้วอะคราวนี้รสชาติจะเป็นยังไงเมื่อกี้มันเหมือนกับว่าพี่เห็นว่ามันมีน้ำซุปอยู่ในถ้วยไข่ด้วยนะน่าจะเป็นแบบเพิ่มรสชาติน้ำซุปด้วย
เหรอ นี่ก็คือราดน้ำซุปลงไปด้วยฮะ
เออน้ำซุปที่อยู่ในไข่อะก็จะได้กลิ่นหอมของไข่เลยนะแล้วก็มีกลิ่นของน้ำซุปนิดๆอ่ะเออพี่ว่าเมนูนี้แปลกดีนะมันได้อีกรสชาติหนึ่งอ่ะแต่มันเข้ากันอ่ะคราวนี้เรามาชิมแบบที่สามอันนี้จะเป็นน้ำซุปนะเราเปิดให้ดูก่อน
อืม
ที่อยู่ในชุดนี้ก็คือจะเป็นน้ำซุปหน้าตาแบบนี้
มันเป็นซุปใสอะนะ
คือสูตรที่สามคือเติมน้ำซุปพร้อมเครื่องเคียงเพื่อสามความอร่อยในหนึ่งเดียวสามความอร่อยในหนึ่งเดียวนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าให้รวมทุกอย่างเครื่องเคียงทุกอย่างที่เขาให้มาใส่ลงไปแล้วก็เทน้ำซุปลงไป
แล้วมันมันเป็นห้องเล็กๆอะฮะเพราะถ้าไปแบบ
อร่อยอะครู
เหรอ มันมันดูเหมือนข้าวต้มนะ
น้ำซุปมันอร่อยนะอีกแบบนึงอะแบบไม่จัดจ้านรสชาตินุ่มนวลมีกลิ่นหอมกลมกล่อม
อืม มันเป็นแบบข้าวที่กินกับน้ำซุปหวานๆกลมกล่อมแต่ว่ามันมีความกรอบของหมูทอดเข้าไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันเหมือนกินข้าวต้มหมูทอด
เออคล้ายๆอย่างนั้นน่ะสามแบบที่เราชิมมาเนี่ยมันก็คนละ feel กันเลยเนาะแต่พี่จะชอบอันที่สองที่สุดเพราะว่ามันเข้มข้น
อืม เออเหมือนกันเลย
พี่ชอบอะไรที่แบบเข้มข้นฝุดๆถือว่าเมนูนี้ถือว่าแตกต่างไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนพี่ว่าน่ามาลองนะใครที่จะมาแบบว่าไปเที่ยวหรือจริงๆอ่ะคนแถวเนี้ยคนอยู่แถวสุวรรณภูมิมาลองชิมดูอร่อยดีนะมาสั่งเมนูเนี้ยพี่ว่า work มากเลยสมกับเป็น signature มากอ่ะ
กินได้หลายแบบ
ใช่มันกินได้หลายแบบมันเหมือนเราได้ทานหลายอย่างมันเป็นสไตล์ของผู้หญิงเยอะๆอย่างเราที่สำหรับใครที่จะมาที่ Maisen นะร้าน Maisen สาขาสุวรรณภูมิเนี่ยอยู่ที่ชั้นสามให้เข้าทางออกหมายเลขแปดอ่ะให้เงยเงยดูข้างบนน่ะที่มันเป็นตัวเลขที่อยู่สูงๆอ่ะเลขแปดแต่จริงๆถ้าดูตั้งแต่ต้นวิดีโอก็จะมาถูกอยู่แล้วนะเพราะว่าเราถ่ายมาตลอด Maisen สาขาสุวรรณภูมินะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวเราก็จะไปจัดการอาหารที่เหลือให้หมดก่อนที่คนอื่นจะมาแย่ง
ป่านนี้ยังจะเหลืออีก
ไม่เหลือแล้วสุกี้หมดไปแล้
<laughs> ไม่เป็นไรเนี่ยแอบเอาไว้เนี่ย
ว อ๋อเรายังมีอาหารที่เราแอบอยู่
เออ
งั้นเดี๋ยวเราพบกันใหม่ร้านหน้ามาดูว่าเราจะมารีวิวร้านอะไรกันอีกวันนี้เราก็ไปก่อนนะ
อ่า
สวัสดี